ถึงแล้วค่ะทุกคนหลังจากไป transfer มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะบอกว่ามันร้อนแบบแตกต่างมากจนเลยตอนนี้รู้สึกว่าภูมิแพ้อากาศจะกำเริบแล้วเพราะเหมือนมันปรับตัวไม่ทัน ตอนนี้ก็เรียก Grab ที่จะไป hotel ที่ใกล้สนามบินนะคะ คือจองไว้เพราะว่าเรารู้ว่า flight เราดึก แต่ flight มันโคตร delay ตอนนี้คือตี 4แล้วหรอนี่ตี 4แล้วต้อง check out 11โมง ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงต่อ ในความรู้สึกตอนนี้อ่ะข้างในเหมือนดอนเมือง แต่ตอนออกมายืนตรงเนี้ยคล้ายๆอินเดีย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทริปนี้เนี่ย เวียดนามจะรักเราหรือไม่ฉันจ้าจริงๆอ่ะต้องมาถึงตอนตี 1นะคะ แล้วก็ถึงตอนเนี้ยตี 3แต่ว่าเหมือนรอแบบว่าตมอ่ะเยอะมากเหมือนเขาไม่แยกช่องก็ตมคือยืนต่อแถวนานมากแบบก็เกือบชั่วโมงอยู่อะแต่ว่าก็ไม่โดนถามอะไรเลย
ไม่แต่ไฟเราดีเลย
ตอนแรกก็แบบคิดอยู่ว่าจะโดนถามอะไรไหมเช้านี้ที่หมอชิตตอนนี้นะคะก็ออกจากโรงแรมแล้ว เพราะว่าเมื่อคืนมาแค่แบบซุกหัวนอนเพราะมันแบบ flight ดึกอะไรเงี้ยก็ โอ้โห so hot so hot so hot เดี๋ยวเราจะเรียกรถเข้าเมืองไปโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเมื่อคืนเรียก Grab ลุงเขานิสัยดีนะคะแบบว่าช่วยยกช่วยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าที่ใหม่จะเป็นยังไงกันบ้าง
จะเป็นลม
<laughs> ส่วนห้องวันนี้ก็ดีอยู่นะคะ ก็โอเคอยู่
ในราคาเท่านี้และอยู่ไม่ไกลสนามบิน
600 บาทก็คือโอเคเลยมีสองเตียง
เตียง มีสี่คนนอนได้สี่คน
เออเหมือนเราได้สี่คน แต่ว่าห้องโอเคเลยน่ะ
แฟลตเล็กๆหมายถึงว่า
มีความเหมือนน่ากลัวนิดนึงตอนแรกๆอ่ะ นี่นะคะ ก็ไม่ไกลจากโรงแรมมาก คือถ้าเดิน10กว่านาที แต่ว่าเราเรียกรถเพราะว่าคิดว่าไม่น่ารอดกับสัมภาระอีก สอง สาม สี่ ห้า ห้องแล้วค่ะ หลังจากเมื่อกี้ก็คือ ลุง Grab ก็คือนิสัยดีอีกแล้ว ก็คือนี่เจ้าแต่คนดีนะ รู้สึกว่าเขา happy ยิ้มแย้ม เขามาส่งแล้วก็ หาที่เข้า โรงแรมนานมากเพราะเหมือนแบบเขาเป็นตึกแล้วแบบ ข้างล่างมันมีที่เช่าแล้วก็แบบ เออมีหลายอย่าง ก็เลยไปเดินเดินไปแล้วก็ทำอยู่ดีๆเหมือนโรงแรมมันต้องมีคีย์การ์ดในการเข้าแล้วก็คีย์การ์ดเข้าไม่ได้แล้วก็เจอคนที่เขาเหมือนพักที่นี่พอดีเขาก็เลยเอาคีย์การ์ดอะติดมาแล้วก็เจรจาต่อรองไปตั้งนานว่าแบบขอเข้ามาด้วยเพราะว่าอยู่ดีๆมันเข้าไม่ได้เหมือนพนักงานเขาจะไปพัก แต่ก็ติดต่อพนักงานได้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามา room tour กันแบบแรกก็คือเปิดแอร์ก่อน เข้าห้องมาก็จะมีนี่ตู้เสื้อผ้า มีขนมโลตัสนะคะ ก็มีตู้เย็น มีเตียงนอนสองอันนี้ห้องน้ำดีนะ แต่รู้สึกดีใจมากที่ทุกที่มีที่ล้างก้น happy อันนี้คือข้างล่างนะคะเนี่ยตอนแรกไปยืนจุ๊บปุ๊กก็อยู่ตรงนั้น เพราะว่าโรงแรมเหมือนตรงนี้ก็จะเป็นร้านยาอะไรเงี้ยแล้วโรงแรมมาอยู่ตรงนี้แล้วแบบเปิดไม่ได้เพราะพนักงานจะไปพัก ต้องมีคีย์การ์ดในการเข้าอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะไปไหนต่อเราก็จะบอกว่าจริงๆเขาว่าเช็คอินได้บ่าย 2แต่พี่สาวบอกว่าห้องอะพร้อมแล้วก็คือเดี๋ยวเขาจะพาขึ้นมาเลยก็คือน่ารัก ล้างสารรูปหน้าเสร็จเรียบร้อยล้างสารรูปหน้าล้างตัวสารรูปไปเรียบร้อยเดี๋ยวต่อไปเราจะเอาผ้าไปซักกันนะคะเพราะว่าตอน เย็นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยออกไปเพราะดูจากแดดดิ แสงแบบสะท้อนอย่างนี้เลย ที่นี่เขาก็จะมีชั้นซักผ้าที่เราจะไปซักเองได้แล้วก็มีบริการน้ำนี่นั่นนะคะ อันนี้เขามีอยากให้แบบนี้แล้วเราก็ลงไปเติมได้ที่ชั้น อะไรนะ ชั้นซักผ้าเราอยู่ชั้น6คือลิฟต์มันขึ้นมาได้แค่ชั้น5เขาบอกแต่ว่าเขาก็ถือกระเป๋าอะไรขึ้นมาให้นะคะ มีน้ำยาซักผ้าตรงนู้นด้วยนะแต่ว่าตอนนี้เครื่องเต็มหมดเลยเดี๋ยวน่าจะต้องรอแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีให้ชงกาแฟกินได้แล้วก็มีลูกอม ลูกอมอร่อยมากตอนแรกหนูว่าแอปเปิ้ล เป็นมะพร้าว เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวมื้อเย็นกันนะคะแล้วก็ จะไปดูว่า ตรงนู้นมีอะไรไหมนะคะไปเดินไหนต่อ
แล้วก็ไปเดินตลาดแถวนั้นซึ่งก็ไม่รู้เลยมืดแปดด้านไปเดินตรงไหนดี ตรงนี้มี
แต่ว่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนอันดับแรก
ไปไหม
ไปกินข้าวก่อนอันดับแรก บนห้องก็ว่าทำไมได้กินไก่อยากกินส้มตำ
โครงการ
ตัวการเลยเพราะโรงแรมมาอยู่นี่อันนี้นะโรงแรมมาทุกคนก็คือ นู่นเลยโรงแรมเรา ดีนะแนะนำเลยใครมารู้สึกว่าแกร็บที่นี่ก็คือถูกมากอย่างอันนี้เราเรียกใช่ปะช่วง5 โมงแล้วแบบรถก็คือเยอะนะ ประมาณ40 กว่าบาทก็คือถูกเราก็เรียกง่ายมากหรือตอนที่เราแบบมาจากอะไรนะ hotel แถวๆสนามบินนะมาที่พักตรงนี้ก็คือไกลอยู่แบบ10 กว่าโลอะไรเงี้ยก็คือ170 กว่าบาทซึ่งเป็นรถแบบรถ
ใส่กระเป๋าได้
ใช่รถใส่กระเป๋าได้นะไม่ใช่รถเก๋งก็คือฉ่ำ โอเคเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าร้านอาหารที่เราจะได้กินเนี่ยวันนี้จะกระเติงหึงไม่มีอีกไหมแต่ที่เราดูเนี่ยที่นี่มีเซเว่นมีแฟมิลี่มาร์ทมี G25 นะ มาร้านอาหารแล้วนะคะทุกคนก็เจอแล้วเดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้ ก็ใช้ Google Map ได้เลย แล้วก็เดินมาตามทางเมื่อกี้แล้วก็เมื่อกี้เจอแบบไปลงอ่ะมันจะมีเหมือนเป็น market ไม่รู้ว่ามันเป็น market อะไรแต่อาจจะเป็น Chinese New Year หรือเปล่าเพราะเลยมีแบบดอกไม้ขายนู่นนี่นั่นขายร้านนี้เขาจะเป็น feel แบบฮาลาลแบบ Malaysian food สิงคโปร์ เวียดนามอะไรเงี้ยเยอะเลย ก็คือจะเป็นเมนูประมาณนี้ แล้วก็มีสแกน Wi-Fi ได้ด้วย เราสั่งเป็นเฝอเป็น spring roll เป็น
ขอสแกน Wi-Fi นะไม่อยาก
บันเซีย Vietnamese pancake นะคะ แล้วก็ เราแกสั่งอะไรไป watermelon นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ข้าวมื้อนี้534,000 คุยเราก็อยากจะบอกว่า Wi-Fi ที่เขาให้สแกนคือสแกนใน iPhone ปุ๊บว่ามันขึ้นเลยไม่ต้องเข้ารหัส เออเลิศมาก แล้วก็อยากจะแนะนำแอปคิดเงินนะคะทุกคนคือแอปนี้ Converter เข้าไปมันก็จะเปลี่ยนค่าเงินได้ว่าเราอยากได้ค่าเงินอะไรนี่ก็คือคิดสับเลยเพราะว่าเงินเวียดนามมันค่อนข้างที่จะแบบซับซ้อนมันไม่สามารถคูณแบบคูณ5คูณ10อะไรไปได้ ก็คิดว่านี้น่าจะสะดวกกว่า แล้วก็ใช้เงินสดนะคะ
โอเดียว
ก็ดี ถ้าใช้ปกติ
น้องมีของฉัน
อยากได้เปรี้ยวกว่านี้หน่อย
ว่าแก
เฝอมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเฝอแล้วก็มีเครื่องเคียงที่แบบชอบชอบ อันนี้คืออะไรเนี่ย ก็มีพริก
อันนี้
เดี๋ยวเรามาลองชิมน้ำซุปเฝอกันก่อนนะ หอมเหมือนน้ำหอมแบบ เหมือนมีความก๋วยจั๊บแล้วก็แบบพริกไทย
ก็คือไม่เหมือนบ้านเรา
มีน้ำหอมนะ อันนี้มันจะแบบหอมกระดูกอะ chili กับ chili sauce คิดว่าน่าจะมีกระเทียมด้วย อะไรไม่รู้ เหมือนมีความต้มยำแล้วก็อะไรอะ
ใช่มันเป็นเหมือนน้ำพริกเผาต้มยำหรืออะไรสักอย่าง
อร่อยเลย
อยาก I love อ่ะ
เฝอต้องมารอบสองรอบสามรอบสี่
ไม่เหมือนไอ้นี่
แล้วเส้นก็จะเป็นเส้นนี้ อืม อร่อยว่ะ
ขอลองชิมเนื้อหน่อยแล้วแกลองชิมลูกชิ้นนะแล้วแกจะแบบว้าวไม่เหมือนไทย
แล้วกินกับผักนี้อร่อยมากมี ผักชีใบเลื่อยต้นหอมเอ้ย กะเพรา อันนี้น่ากินจัง
เราได้สั่งเปิดเลยปะ
ดูดิ มีลูกชิ้นเหรอที่แกบอกอร่อยเหรอ อืม ลูกชิ้นอะไรอ่ะ ชิ้นอร่อยมาก เนื้อ อืม เหมือนอะไรบ้านเราอะ จิ้มเหมือนเราเลยลองแบบไม่มีน้ำจิ้มก่อนละกัน บ้านเรามันจะมีวุ้นเส้นผักอันนี้มันมีแบบว่าเป็นแป้งๆ ดูดิ เหมือนแบบ อันนั้นบ้านเราอะ
feel เหมือนทอด feel ขนมเบื้องโบราณที่ว่าข้างในเนี้ยมันน่าจะเป็นถั่วถั่วเหมือนถั่วที่อยู่ในถั่วแปบอ่ะ
โอ้
ดี
อมน้ำมันไหม
แต่คาดหวังว่ามันแบบจะกรอบๆอันนี้มันจะนิ่ม
มีผักมาให้ หรือจริงๆมันต้องห่อผัก
เพิ่มกว่านี้ปะ
ใช่ ไม่ค่อยได้กินขนมเบื้องยวนจำรสชาติไม่ได้แต่เนี้ยหอมหอมไข่อะไรอ่ะ มีกุ้ง น้ำจิ้มที่คือจะเป็นถั่ว หวานหวานเค็มๆ คือไปเวียดนามก็จะเหนียวๆหน่อยนะแล้วข้างในมันจะมีแบบผักมีกุ้ง โอเคโอเคดี มีเส้นมีไข่มีกุ้ง กินข้าวเสร็จก็มาเดินที่ตลาดตรงนี้นะคะทุกคนก็คือเดิน จากร้านปุ๊บเลี้ยวขวามาใช่ป่ะมันก็จะเป็นตลาดแบบเป็น feel อาหารฮาลาลเยอะมากแล้วก็เดินมาก็จะเป็นตลาดตรงเนี้ย
มันเป็น Malaysian street food ตรงนั้นอ่ะ
เออ
มันมีอาหารฮาลาลฉ่ำ
ใช่แล้วก็เดินตรงลงมาก็จะเป็นตลาดตรงนี้ก็แต่ตอนนี้เดินมา survey เฉยๆบอกว่าเดี๋ยวต้องกลับไปนอนให้มันฉ่ำแต่จะไปมินิโซอะตอนนี้เพราะมินิโซน่าเข้ามากคนคือฉ่ำเลยดูดิมันจะเป็น
มินิโซอยู่ไหน
feel ชุดแบบเยอะมาก มีทุกอย่างมีชุดแม้กระทั่ง กางเกงช้างก็ยังมีนะคะ กระเป๋า
อ้าวยังไง
North Face ไหมล่ะเพื่อนๆใครอยากได้ไหม แต่ถ้าซื้อให้ปุ๊บต้องไปใส่ที่ไทยนะมีข้อแม้ <laughs> เยอะมาก
ถ้ามีคนซื้อให้ซาบซึ้งน้ำตาไหลเลยป่ะตอนเนี้ย
น้ำตาไหลเดือนที่บ้านยังไม่รู้จะโละไปยังไงเลยหนาวเกิน เห็นว่ามันเป็นน้ำฝรั่ง
มันก็คือน้ำฝรั่งเว้ย มันน้ำฝรั่งแต่มันจะเข้มข้นกว่า
หวานเจี๊ยบ แต่พี่สาวผสมหลายๆอันไม่รู้ว่าเป็นน้ำฝรั่งอย่างเดียวหัวเชื้อเหมือนหัวเชื้อน้ำผลไม้ผสมน้ำ
ก็อร่อย แต่ให้ทับทิมให้อะไรมาเงี้ยมาไม่รู้สึกนะรู้สึกแต่ฝรั่ง
เดี๋ยว
เออ
It's not ทับทิม
เจลลี่
เนี่ยแกอยากกินอันเนี้ย ฝรั่งชมพู
ก็ฝรั่งที่แช่น้ำนานแล้ว
เอามาดองฉ่ำเลยดิ
ตกน้ำนานแล้ว ไม่มีใครรู้
อร่อยดีนะ
เออ
50 บาท ถึงห้องแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้แวะซื้อเป็นเหมือนแบบน้ำไมโลอะ แบบนี้มาจริงๆเขามีเป็นกาแฟมีเป็นอะไรนะ กาแฟถ้ากินตอนนี้ไม่น่าได้นอนแล้วก็เลยวันนี้กลับเร็วเพื่อที่จะมานอนเร็วๆพรุ่งนี้จะได้ตื่นแบบมีเวลาไปเที่ยวเยอะนอนดึกแบบนอนดึกมาก4 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแบบหลายวันมากๆ แต่ก่อนจะไปกินอย่างอื่นขอบอกอย่างหนึ่งก่อนว่า ทุกคนดูดิ อันนี้กระเป๋าเราอะมันเป็นอย่างนี้ไม่รู้ทำไมคือรหัสมันหมุนถูกแล้ว แต่ว่ามันกดไม่ออกสักที10,014 บาท ไมโล ไม่รู้จะหวานไหมแต่บอกเขาว่าหวานน้อยแต่เห็นจังหวะเทนมข้นอะก็เยอะอยู่นะ แล้วก็อันนี้เป็นผลไม้นะคะเห็นเขาขายมากมายหลายอย่างมีแบบชมพู่นู่นนี่นั่นด้วยก็เลยซื้ออันนี้มา 30 ก็ประมาณ40-50 บาทอะ
100,000
อร่อยนะ ไม่เปรี้ยวมาก รวมสรุปทริปวันนี้คือ happy ได้กินของอร่อยได้กินเฝออร่อยมาก แล้วก็มีบัตรหมี่คิดว่าเราจะไปกินบัตรหมี่ ไมโล บอกเขาหวานน้อย คือหวานน้อยจริงแล้วก็มันนัวนัวๆมันไม่ใช่เหมือนไมโลเราชงเองอะ ไมโลโรงเรียนใช่เลยวันนี้รีบไปนอนก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะไปไหนเดี๋ยวเจอกันอีกที ไปหาทางซ่อมมาบอกวัน Good morning เช้านี้นะคะเราก็จะไป หา post office ส่งของกลับไทยกัน ไม่รู้ว่าจะได้ไหมเพราะว่ากระเป๋าเต็มมาก คือมันมี29สองใบแล้วก็21ใบมันไม่พอ หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเราจริงๆมันก็พอแหละ แต่ว่า เราไม่มีโอกาสได้ซื้อของกลับ ก็เลยคิดว่าเราจะไปส่งของกลับก่อน คิดว่าน่าจะสะดวกกว่าไม่งั้นเราไม่ต้องแบกต้องอะไรด้วยอะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะส่งกลับได้ไหมนะคะ ส่งของเสร็จถ้าส่งได้ก็จะไปกินอาหารต่อ
เนี่ยแม่ต้องเรียกได้เลยบอกบีจอดรถแม่จะเอาอะไรนะ
ต้นไม้ แม่ชอบมากแม่บอกเอาดินเอาดินเอาดินจอดจอดจอดเนี่ยเลยอะ สรุปก็คือไปมา post office ตรงนู้นนะคะทุกคนแล้วก็ส่งไม่ได้เพราะมันเหมือนติดตรุษจีนยันวันที่15เลยคือเขาขายอะไรทุกคนน่าข้างน่ากินมาก ก็เดี๋ยวเราจะสู้เพราะว่าเราจะไป DHL อีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเดินมาข้างๆก่อนเขามี feel แบบว่าเป็น Book street อย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็คือ ชาดา เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวเล่นกันต่อ นี่นะคะมันก็จะมี feel แบบว่าร้านหนังสือนู่นนี่นั่น ใครรักการอ่านก็คือน่าจะชอบเลยเพราะมันก็จะเป็น feel มีให้นั่งอ่านมีให้ซื้อ แล้วก็มีเป็นของเล่นนู่นนี่นั่นด้วยนะ เออน่ารักเลยเนี่ยหนังสือคือเยอะมาก ดีเลย ไก่เนี่ย เอาไปเป็นเฝอเมนูที่เรา love มาก
เขาให้เยอะกว่าร้านนี้อะ แต่สปริงโรลร้านนี้อร่อยนะไม่เผือกไม่เผือก
เนาะ
แต่มันไม่มีขายแยก
สรุปนะคะเอเชียก็คือไม่ได้เอ้ยไม่ใช่ DHL คือแพงมากไม่เสื้อเรามันผิดที่เสื้อเราหนักมากมันคือเสื้อหนาว from แบบ from 0 from 1องศา แล้วคือแบบมันหนักมากก็คือเมื่อกี้เอาไปทั้งกระเป๋าอ่ะ
หยุด
5,600 5,600ทุกคนคือโคตรแพงก็เลยคิดว่า
ไป
ทางออกที่ดีคือการที่จะใช้ซื้อกระเป๋าแล้วก็ซื้อน้ำหนักเอเชียเอาเพราะเรากับเอเชียแล้วข้างหน้านี้ก็มีนะกระเป๋าขายพอดีเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า จะรอดหรือไม่หรือร่วงหรืออย่างไรแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นกินอันนี้ให้ดูก่อน ละลายหมดละ แกะให้หน่อยดีมากนะ อร่อย หวาน เข้มข้นมาก ออฟฟิศเดิมไม่ต้องตกใจนะคะซักมาแล้วเพราะว่าเมื่อวานยังไม่ได้ถ่ายรูป ตึกมันจะน่ากลัวหน่อยนะทุกคนมันคือ playground แต่ว่าพอขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็น feel มีแบบว่าหลายๆร้านเหมือนแบบว่าแอบซ่อนอยู่แอบซ่อนความน่ารักความสวยอยู่สามารถเดินขึ้นมาดูได้เลยนะคะคือมันจะเป็นบันไดแบบมองแล้วมันใช่หรือเปล่าแต่เราจะเห็นคนเดินขึ้นเดินลงก็นั่นแหละเดินขึ้นมาเลย ก็จะมีร้านที่แบบว่า คือเขาดีไซน์ดีนะดีไซน์แบบเหมือนเป็นแบรนด์แบรนด์นึงที่ดีเลยอะเนื้อผงเนื้อผ้า ส่วนราคาก็จะแบบ500 700
เข้าซาร่า H&M ตอนลดอะไรอย่างเงี้ย
จริง เนี่ย เป็นอย่างนี้เลย เพิ่งรู้ว่ามันมีลิฟต์ขึ้น ก็ว่าทำไมเราถึงต้องมาสมาซ่อนในการเดินขึ้น แต่เสียเงิน แล้วก็เคยดูมานะคะเขาขึ้นลิฟต์แล้วก็มีคนโดนโกงค่าลิฟต์แต่ว่า
ไม่รู้ยังไง
เรายังไม่เคยขึ้นหรอกนะ แต่ว่าได้ยินมา แต่ตอนนี้ร้อนมาก มันก็จะมีร้านน้ำมีคาเฟ่อะไรด้วยนะ ไม่ใช่แค่แบบว่าร้านเสื้อผ้า ดูดีมันจะ feel น่ารักนี้เลย คือไม่กล้าถ่ายข้างในเพราะว่ากลัวแบบเขา เสื้อผ้าเขาอะเนาะ สรุปยังไม่ได้อะไรนะ รู้สึกว่ายังไม่ได้ถูกใจขนาดนั้น เมื่อกี้ที่เราขึ้นบันไดอะมันไม่ใช่ playground แต่ว่ามันอยู่ข้างๆ playground นะ ก็คือที่อย่างที่ถ่ายไปเลยคือมันอยู่ฝั่งซ้าย มี4ชั้นนะคะ แล้วก็ข้างไป playground ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะสำหรับเรา แต่สำหรับคนอื่นถ้าแบบ
ก็จะเสื้อผ้ามันจะแนวเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย
มันจะเป็นแนวแบบว่าหน้าร้อนอะไรหน่อย แล้วก็มีเครื่องประดับมีของผู้ชายผู้หญิงก็มีหมด เราก็เลยมาเดินเล่นกันตรงนี้ก่อนนะคะทุกคน ถ้าไม่มีแล้วเราก็จะไปกินข้าวกันใน
ที่เดิม
ที่เดิม แถวเมื่อวานที่เราไปมาที่มีหลายๆร้านเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ วันนี้ต้องกินบัตรหมี่ให้ได้เลยถ้ากินอย่างอื่นเส้นวะเดี๋ยวดูก่อนละกัน วันนี้มากินอีกร้านนะคะ เป็น feel แบบมาเลเซียเหมือนเดิม ไม่พอนะคะ อยากกินเฝอสั่งมากินอีก เสร็จมาช็อปตะละกงนะคะทุกคนก็คืออยู่ในละแวกนี้เลยมีร้านตะละกงเยอะมาก เราเอานี้ไป พี่ชายลดให้ได้เหลือ 220,000ก็ประมาณ300กว่าบาท ซึ่งเนื้อผ้าก็โอเคอยู่นะ แบบว่าเย็นอะไรเงี้ยพี่ชายบอกว่าเป็น เนื้อผ้าแบบ silk อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็มีอย่างอื่นด้วย มีแบบเป็นผ้าอย่างนี้ด้วยนะ ผ้าคลุมสั้นอะไรอย่างเงี้ยนะพี่
สีนี้สวยอ่ะ
โอ้สีนี้สวย สีนี้สวยเลย
เออนี่สวยเนาะ อ๋อเดี๋ยวพอแม่เพิ่งซื้อที่งานสุเหร่ามา
ไหนสีนะ สีนี้ แครอทแล้วก็อะไรอ่ะ หัวไชเท้าผัก แล้วพี่สาวใส่อะไร ไข่ดาวแล้ว มาซื้อมินิโซต่อนะคะทุกคน ก็คืองงมาก ได้ตังทอนควรจะเป็น 27,300 แต่ได้มาแค่ 2,207,000 พี่เขาบอกว่า 300 ไม่มีในเวียดนาม ก็เลยงง
แบบว่าคนเวียดนามจะไม่แบบใช้300แต่ก็คืองงว่าเอาแล้วมีทำไมแล้วบิลมันคือ270,300
ใช่คือ
แต่ว่าเราอะได้แค่270,000ทีนี้300ไปไหนฉันก็ถามว่า300ไปไหนแต่ว่าพอเวลาเอามาแปลงอะ300มันก็แค่จุดรสนิยมใช่ป่ะแต่แค่งงว่ามีทำไมแค่นั้นเอง
ได้ มีทำไมแล้วมันไม่แฟร์มันงงอ่ะถ้าไม่มีไปเลยจะโอเคกว่า ไม่งั้นก็แบบ เอองงมากหรือวันปกติแต่ก็งงอยู่ดีเพราะว่า300อยู่ดีเอามานับเอาไม่มีในนี้เหมือนว่า10 บาท10 สตางค์แล้วบอกว่าเราไม่ใช้เหรียญสตางค์นะคะอย่างเงี้ย แล้วก็กินข้าวเสร็จมาเดินดูรอบฝั่งนี้นะคะเมื่อวานเราเดินดูข้างในตลาดไปแล้วเดี๋ยววันนี้มาเดินดูตรงนี้กันบ้างก็ อ๋อแล้วก็ร้านเมื่อวานน้ำไมโลลุงอ่ะวันนี้จะมาตามหาซื้อ ลุงกลับบ้านไปแล้วจ้า2 week ถึงจะมาใหม่ร้านแถวๆนั้นเขาบอกคือร้านไหนที่อยากกินนะคะ มันจะไม่มีแล้วแล้วก็ร้านปกติมีข้าวเหนียวแบบดังๆที่เขาเห็นขายหลายที่มีตรงนู้น
เขาจะปิด เขากลับบ้านกันไปหมดแล้วโมง
เขาไม่มีเขาไปไหนแล้วไม่รู้
feel แบบว่าชลบุรี
ใช่ก็จะมีพวก ของทุกอย่างกระจุบกระจิบของฝากอาหารกระเป๋า
แบบ ของฝากชลบุรี
นะคะ
ความจริงมันไม่ได้จะถึง200เนาะ
ใช่210กว่าบาทแต่ว่าน่าจะเนียนเพราะว่า feel แบบเหมือนนางมาขายตรงนี้แล้วเรา feel ถ่าย feel อะไรด้วยไง
มีแค่ข้าวเหนียวอ่ะ
ใช่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวคลุกน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย200กว่าบาทไม่น่าใช่ตอนนี้นะคะก็มาเดินงาน feel เหมือนเป็นงานหนังสืองานตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วเขาก็มีงานหนังสืออะไรพวกนี้นะ
เหตุการณ์นี้คือยืนซื้อชานมอยู่ปุ๊บก็มีการตะโกนเรียกกัน แล้วก็แม่ค้าที่แบบอยู่ตรงถนนเขาก็แบบยกของกระเตงหนีกันไปหมดแล้วก็แบบบอกลูกค้าว่าหนีหนีหนีอะไรประมาณเนี้ยนะคือเป็นการเดาก็คือคิดว่าหนีเทศกิจ
นี่ ไปซื้อนาชามาเห็นเขาลุมกันเยอะมาก
ไม่รู้นะว่าเป็นชามันชื่อว่าอะไรนะ
มัทชา
Make your own character
เออมันชื่อร้านมัทชา ก็คือสั่งคือเมนูเขาอะ create ดีมากเขา create หลายเมนูแบบเขาเรียกว่าอะไรอะผสมชื่อกันมั่วๆแล้วมันดูน่ากินอะอย่างอันนี้เป็นน้อยหน่าอะไรก็ไม่รู้
ก็บางอันมีแบบ jasmine lemon อะไรวะ อูหลง อะไรไม่รู้ผสมกัน15 4 5อย่างเป็นชื่อลงมายาวอ่ะ แล้วก็แบบ
ส่วนนี้เราสั่งมาเป็น milk tea cheese brulee อะไรก็ไม่รู้
มาชน
อร่อยเป็นแบบว่าชาเข้มข้นมากแล้วก็มีชีสที่แบบว่าเค็มกำลังดีนะละมุนอร่อยมากแล้วแก้วละ50 บาท
ไม่รู้อ่ะพูดไม่ถูกอ่ะแต่มันก็คือ
น้อยหน่า
มะลิน้อยหน่าอู่หลง อะไรไม่ก็ไม่รู้เนี่ยทับทิม
เช้านี้นะคะมาเดินที่เลน Clothing นะคะแล้วแบบมันก็จะมีร้านขายเสื้อแต่เนื้อผ้าคือดีมากไม่ใช่เนื้อผ้าแบบว่านี่สามแม่ครัวเห็นบ่อยมากแล้วก็
ของซีพี
ไส้กรอกของซีพีแบบกลิ่นมันจะมีความแรง
เส้นเหรอ
ก็อร่อยมากเมื่อวานที่เรารีวิว300,000เลยนะมินิกูดอาจจะเป็นพี่น้องกับมินิโซเสียใจอะหิวมากด้วยตกจานละ288
ข้าวเกรียบรวยเพื่อน
บาท ขึ้นลิฟต์เสียตังค์อะ